เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราปักเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าเราเนี่ยต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับถึงจะแบบวิ่งผ่านลาวาโดยที่แบบไม่โดนไหม้ได้นะครับผมอ่าซึ่งถ้าจะ test เนี่ยน่าจะต้องไป test ที่โลกเรียบนะครับผมมาเอาละครับจากวันนี้มาโลกเรียบแล้วนะครับอย่างแรกผมจะทำเป็นหลุมแบบนี้นะครับฟืบแล้วก็ลาวาครับผมเอาเป็นสามบล็อกแล้วกันนะครับนี่ก็จะวางลาวาให้แบบไหลลงมาแบบนี้นะฮะฟืบมันก็จะเป็นกำแพงลาวานั่นเองเฮ้ยได้ไม่ใช่แบบนี้ดิเอาใหม่ใหม่มาเลยผมว่าเราต้องใช้ structure void ของผู้ชมมาหนึ่งนะฟืบวางแบบข้างๆแบบนี้นะครับเอาละครับจัดการกับลาวาได้แล้วนะครับนี่มันก็จะไม่ไหลออกไปแล้วนะครับผมเพราะแบบเรา structure void เนี่ยมาวางแบบล้อมรอบไว้นะครับอย่างต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอ่า effect speed ParKilleRz นะครับมาเอาอย่างแรกก็เป็นอ่าสิบก่อนละกันนะครับเจ้านี้ผมปึ๊บ speed สิบนะครับไหนดูซิจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับสาม สอง หนึ่งวิ่งไปเลยครับปึ๊บเจ้านี้ผมโอ้โหติดแงกเลยครับคุณผู้ชมคือแบบเนี้ยติดแงกเลยความเร็วสิบยังไม่พอนะครับงั้นอย่างต่อไปผมเดี๋ยวลองยี่สิบแล้วกันมาปึ๊บยี่สิบอย่างนั้นเหรอฮะมาจะผ่านหรือเปล่านะสาม สอง หนึ่งวิ่งไปครับปึ๊บจังหวะนี้ผมยี่สิบผ่านได้นะแต่ว่านี่ยังติดไฟอยู่นะครับผมคือเป้าหมายของเราเนี่ยคือหาแบบความเร็วที่วิ่งผ่านแล้วแบบจะไม่ติดไฟนะครับยี่สิบไม่ผ่านใช่ไหมเอาล่ะอย่างต่อไปผมค่าเป็นห้าสิบเลยแล้วกันมาจังหวะนี้ผมน่าจะเร็วจะจัดนะครับไหนดูซิห้าสิบจะรอดหรือเปล่าวิ่งไปดิครับปึ๊บเฮ้ยคุณผู้ชมได้แล้วอ่ะดูดิห้าสิบผ่านแล้วครับเอ้ยได้ยังมีโดนอยู่นะห้าสิบอ่ะแต่ว่ายังไม่ผ่านครับยังไม่ผ่านมาเลยอย่างต่อไปเนี่ยขอร้อยหนึ่งเลยครับเอาล่ะเจ้านี้ไหนลองถอยดิฟึบหืมสัมผัสได้ถึงความเร็วครับมาเจ้านี้ผมหนึ่งร้อยนะครับวิ่งไปดิฟึบโอ้โห The Flash ครับดูดิผ่านได้เอาเฮ้ยเดี๋ยวยังโดนอยู่เหรอเดี๋ยวนะใช่เหรอโดนได้เหรอเอาใหม่ดิหนึ่งร้อยนะครับวิ่งผ่านนะครับฟึบอ่ะไม่โดนนะครับรอบแรกรอบสองครับผมรอบสองไม่โดนครับปึ๊บอ่าเฮ้ยมันยังมีโอกาสโดนอยู่นะเนี่ยแต่ว่าร้อยหนึ่งยังไม่พอเหรอเนี่ยร้อยห้าสิบไปเลยปึ๊บเจ้านี้โอ้โหความเร็วแบบสุดยอดนะฮะมาวิ่งทะลุไปครับผมโอ้โหร้อยห้าสิบนี่คือแบบทะลุจริงจังเลยฮะดูดิปึ๊บทะลุไปฮะไม่มีทางโดนครับผมเพราะมันเร็วมากนะครับอุ้ยหมดละเดี๋ยวเราใหม่ดิร้อยห้าสิบนะครับโอ้โหอันไหนลองเดินดิขนาดเดินยังไม่เป็นไรเลยครับเร็วจริงอะไรจริงนะครับอุ้ยโดนนิดนึงนะครับผมอ่ะเพราะว่าร้อยห้าสิบนี่แหละตัวตึงเลยฮะแต่ไหนๆก็ลองแล้วนะครับลองสองร้อยแล้วกันเนาะเอาล่ะเจ้านี้ผมสองร้อยวิ่งทะลุไปดิครับอ่ะเดินดีกว่าเนาะนี่เดิน test ไปครับเดินนี่คือแบบโหโคตรเร็วอะครับยังไงก็ไม่โดนหรอกนะครับผมอ่ะสรุปก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนี่แหละนะครับก็คือแบบทั้งวิ่งทั้งเดินเนี่ยไม่โดนไฟติดเลยนะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าแบบถ้าเราเปิดประตู End Portal โดยที่แบบมีของอยู่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาอย่างแรกก็ผมก็จะเป็นแบบว่าลุง villager นะฮะนอนอยู่นะครับผมเอาล่ะอย่างแรกก็วางไปก่อนครับฟึบอ่าแล้วเราก็จะวางแบบเว้นเหลืออันเดียวไว้นะฮะประมาณนี้ผมเนี่ยแล้วเราก็จะลุงมาครับเอาล่ะแล้วก็เป็นตอนกลางคืนนะครับมานี่ตอนคืนนะครับผมลุง villager ครับวางไปดีครับเจ้านี้อ่ะลุงนอนอยู่นะครับไหนดูซิถ้าลุงนอนอยู่เนี่ยแล้วเราเปิดประตูเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเจ้านี้ก็เปิดไปดิครับโอ้โหผู้ชมเหมือนแบบเมื่อกี้เตียงหักไปเลยนะแล้วก็แบบลุงน่าจะว้าไปนะฮะอย่างต่อไปที่เราจะลองนะครับผมก็เป็นประตู portal แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเราจะเลี้ยงปลาไว้เว้ยคุณผู้ชมเอออย่างแรกก็น้ำนะครับแล้วก็ปลาครับผมนี่เอาปลาอะไรเดียเอานี้แล้วกันเนาะนี่ใส่น้ำไปก่อนนะครับฟืบแบบนี้ครับผมแล้วก็เลี้ยงปลาไปเลยครับเอาเยอะๆครับผมเจ้านี้ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงฮะเอาละครับตอนนี้ก็คือแบบเราเลี้ยงปลาไว้แน่นเลยนะครับโอ้โห ไหนดูดิถ้าเราเปิดประตูเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเจ้าวันนี้ก็เปิดไปดิครับโอ้โหหายวับเลยนะฮะแบบมันจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะครับเอาล่ะอย่างต่อไปครับผมอย่างต่อไปเนี่ยเราจะลองวางประตูแบบเยอะๆเลยนะครับแบบทุกแบบอะไรเงี้ยนะครับผมจัดไปเอาล่ะมาเก้าประตูของเรานะครับไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะผมเจ้าวันนี้ก็วางไปดิครับโอ้โหแตกแบบปรึบเลยนะฮะโดนทำลายเลยว่ะโอ้โหและอย่างต่อไปนะครับนี่เราจะเอา piston มาวางครับผมซึ่งอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนพื้นก่อนแล้วกันนะครับเอาล่ะมันจะได้ทำงานนะครับนี่วางแบบสลับสลับแล้วกันฟื้แบบนี้ผมอ่าจะได้ดูแบบเท่ๆหน่อยนะฮะได้ป่าวะนี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไหนดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับเจ้าวันนี้เปิดประตูไปดิครับโอ้โหแตกพรึบเลยฮะทุกอย่างนี่คือแบบโดนทำลายภายในวิเดียวเลยนะครับและอย่างสุดท้ายครับผมมาผมจะปลูกต้นไม้ไว้ตรงกลางนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเอาล่ะเจ้าวันนี้เอาล่ะเจ้าวันนี้วางต้นไม้นะครับปลูกไปดิครับนี่ประมาณนี้นะครับผมไหนดูซิเป็นยังไงนะสามสองหนึ่งปลูกไปดิครับเอ้ยคุณผู้ชมก็คือติดนะครับแต่ว่าต้นไม้นี่คือแบบโอ้โหโดนหักไปนะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยก็อยู่ปกติเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในบ้างดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโดดไปฟึบเอาล่ะโอ้โหเจ้าวันนี้ปลาเด้งออกมาเต็มเลยนะครับก็คืออ่าลุง villager กับปลาเนี่ยมัน warp มาที่มิตินี้นั่นเองนะครับผมอ่าโอเคเรากลับไปดีกว่าเนาะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็ลุง villager เนี่ยจะเลือกเข้าประตูไหนนะครับระหว่างแบบห้องที่เป็น villager กับ pillager นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่านะครับเจ้าวันนี้สร้างไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้ละกันนะครับเริ่มจาก set block อ่าเป็นหินก่อนละกัน stone ครับผมเจ้าวันนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทางนะครับในการให้แบบให้มันวิ่งมาแล้วกันเอาละครับเจ้าวันนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับโอ้โหสวยจะจัดเลยนะครับผมซึ่งใช้เวลานานเหมือนกันนะครับข้างในเนี่ยมันจะเป็นห้องโล่งๆนะครับผมซึ่งอย่างแรกผมว่าผมต้องอ่าวางกระจกก่อนดีกว่ากันตัวอะไรมันออกครับเอาเป็นตรงนี้อ่าถึงประมาณตรงไหนดีว่าตรงนี้ละกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันฮะหนึ่ง สอง สามประมาณสามบล็อกนะครับเอาล่ะมาสำหรับข้างในนะครับผมนี่ถ้าลุง villager เนี่ยมันเลือกเข้าประตูนี้ใช่ไหมครับแป๊บนึงนะเปิดก่อนปุ๊บอ่านี่เป็นประตูนี้นะครับผมลุง villager เนี่ยก็จะเจอกับ iron golem นั่นเองนะครับเอาไว้ช่วยลุงนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวสร้างก่อน iron golem อ่าเอ้ยจริง summon ไปเลยก็ได้เนาะ summon iron golem นะครับจัดไปสักประมาณสี่ตัวนะครับผมประมาณนี้เฮ้ยติดเหรอสงสัยต้องช่วยนะครับผมอ่ะสายสาเออติดเฉยเลยครับผมอ่ะเสกไว้ประมาณสี่ตัวนะครับส่วนอันนี้ผมเนี่ยอย่างแรกเลยเปิดประตูก่อนนะครับผมอันนี้ช่องประตูนะครับแล้วก็เอาเป็นอ่านี้แล้วกัน Ravager ครับผมแล้วก็ Pillager ด้วยนะฮะอ่าให้แบบมันน่ากลัวน่ากลัวเลยครับแต่วันนี้ก็วางไปเลยครับไอ้นี่ด้วยลุงถือขวานนะครับนี่ปึ๊บวางไปให้หมดครับผมเอาล่ะไหนดูซิลุงมันจะเลือกประตูไหนนะครับสมมติถ้าโดนอ่าไล่นะซึ่งต้องปิดอีกแล้วเนี่ยปิด shader ก่อนนะครับแล้วก็ time set ครับผมเพราะเราต้อง test ตอนกลางคืนนั่นเองนะไหนดูซิว่ามันจะแบบเลือกหนีไปประตูไหนนะครับเดี๋ยวนี้ผมวางลุง villager ก่อนแล้วก็ซอมบี้ไปดิครับเดี๋ยวนี้อ่ะรอบแรกนะครับวิ่งซ้ายหรือขวาเฮ้ยเลือกทางถูกคุณผู้ชมดูดิปึ๊บเข้าประตูซ้ายไปนะครับเอาล่ะเจ้าวันนี้ซอมบี้ก็เลือกถูกเหมือนกันเปิดให้เลยครับไหนดูซิเข้าไปครับผมโดนตบครับผมตายเลยฮะเลือกประตูถูกนะฮะเดี๋ยวจะลองสักประมาณแบบสามรอบแล้วกันเนาะรอบที่สองนะครับปึ๊บไหนดูซิโดนไล่ครับผมเอาล่ะเลือกเข้าประตูไหนนะครับไหนดูซิเฮ้ยคราวนี้เลี้ยวขวาว่ะเฮ้ยแต่มันเปิดไม่ได้นี่ว่ะอ่ะเดี๋ยวผมทุบก่อนแล้วกันปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอเคหนีเข้าไปนะครับโอ้โหโดนสองทางครับผมน่าสงสารจะจัดเฮ้ยได้มันออกมาผมก็ลืมทำแบบเปิดประตูไว้นะฮะนี่เอาเป็นแบบว่าแผ่นเหยียบแล้วกันเอาล่ะแผ่นเหยียบสองอันเลยเนาะซอมบี้ลงไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวมาลองดูรอบที่สามบ้างดีกว่านะครับผมมาลง villager ตรงนี้นะครับแล้วก็ซอมบี้ผมจะวันนี้ไหนดูซิเลือกไปทางซ้ายหรือขวานะครับเอ้ยขวาอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้เข้าไปครับโดนเซอร์ไพรส์แน่นอนเฮ้ยหนีเหรอเฮ้ยคุณผู้ชม มันหนีสวนกลับมาครับเอ้ยฉลาดไม่เบานะเราอ่ะแต่ก็ถึงทางตันแล้วอ่ะลุงทำยังไงฮะทำยังไงโอ้โหโดนตบตกครับผมเรียบร้อยฮะไม่น่าเลยลุงลุงน่าจะเลือกทางซ้ายนะมันเลือกทางซ้ายแค่รอบเดียวเองอ่ะผู้ชมดูดิเฮ้ยรอบนี้มาซ้ายแล้วอ่ะอ่าเจ้านี้ผมฉลาดเหมือนกันนะแล้วซอมบี้จะเป็นยังไงนะครับเข้าไปเจ้านี้พี่ชาโดนตบครับผมเรียบร้อยเลยฮะนี่เป็นแบบทางเลือกมรณะนะครับผมถ้าเข้าทางนี้คือแบบโอ้โหโดนลุมอ่ะเดี๋ยวดูนะเข้ามานะครับโอ้โหดูดิโดนชนแบบแป๊บเดียวตายอะฮะส่วนมาฝั่งนี้ปุ๊บนี่ซอมบี้ก็โดนลุมตบตายเหมือนกันครับผมสรุปคือผม test ไปกี่ครั้งวะเนี่ยเออว่ะลืมแล้วอะช่างมันแล้วกันนะครับผมว่ามันคงเท่าๆกันแหละนะครับผมบางทีก็แบบซ้ายบางทีก็ขวาอะไรเงี้ยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปดีกว่าครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นแบบว่าการสร้างประตู portal เนี่ยที่เร็วที่สุดเลยนะครับผมอ่ะซึ่งอันนี้ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันกันนิดนึงนะครับเอาล่ะครับมาตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเวอร์ชันใหม่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่ารู้สึกว่ามันจะมีใบไม้ใหม่ใช่ไหมนี่ไงมันจะเป็นใบไม้แบบนี้นะครับซึ่งแบบว่าเนี่ยเราสามารถเอาถังน้ำเนี่ยใส่น้ำเข้าไปได้แบบนี้ครับอ่าแล้วพอเราวางลาวาเนี่ยเห็นปะนี่มันจะเป็นแบบ obsidian ให้เลยนะครับซึ่งอย่างแรกก็ผมเดี๋ยวเราต้องวางแบบเป็นรูปร่างของอ่าประตู Nether ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำไปให้หมดเลยนะครับปึ๊บแบบนี้ผมเนี่ยสมมติถ้าเราวางปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างของประตู Nether เลยใช่ไหมล่ะครับนี่แบบนี้ผม easy นะฮะแต่ว่ามันมีวิธีที่แบบเร็วกว่านั้นนะครับก็คือแบบต้องใช้อุปกรณ์กันนิดนึงนะ dispenser นะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะลองแบบว่ายังไงดีวะอ๋อนี่ไงเราต้องวางด้านนี้นะครับเอาใหม่หันเข้าแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวดูซิว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะวางเข้ามาแบบนี้ผมก็คือเนี่ยตรงนี้เราจะวางแบบเป็นลาวาออกมาให้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกใส่ไปก่อนใส่ทุกเครื่องเลยนะครับผมสำหรับ dispenser เนี่ยส่วนขั้นตอน redstone เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมามั่วกันนะเพราะแบบจริงๆผมก็ไม่ค่อยเซียนหรอกเออแต่มันพอแบบเดาได้นะฮะเอาล่ะใส่ครบแล้วนะครับผมอย่างต่อไปฮะเอาเป็นอ่าหินแล้วกันเนาะไหนดูซิมันต้องทำยังไงบ้างอันนี้เนี่ยเราใช้เป็นแบบว่าอ่าคันโยกหรือปุ่มกดดีวะคันโยกแล้วกันเนาะเอาล่ะอย่างแรกนะครับสมมติอ่าผมโยกตรงนี้แล้วกันเนาะให้มันเข้ามาแบบนี้ครับปึ๊บต้องใช้ repeater ทุกอันเลยหรือเปล่าวะมาหนึ่งนะวางไปก่อนนะฮะเอาละครับจากวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับผมมาจะโยกแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งโยกไปเลยครับจากวันนี้อ่ะได้ผลหรือเปล่านะไหนดูซิเฮ้ยผู้ชมได้จริงว่ะดูดิครบทุกอันเลยฮะที่ผมต่อเนี่ยก็จะแบบอ่าดูวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ก็คือแบบเนี่ยพยายามให้มันอ่าเข้าถึงทุกอันเลยนะครับสี่แถวด้านบนก็คือแบบวางเรียบแบบนี้นะแล้วก็ก็คือนั่นแหละ <laughs> จ่อให้มันครบทุกอันเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะจริงๆน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าบอกแล้วนะครับผมไม่ค่อยเซียน redstone ก็ผมก็เลยแบบทำมั่วๆนะนี่แล้วเราก็จะทุบอันนี้ออกเฮ้ยนะทุบปุ๊บน้ำไหลวะเนี่ยเออว่ะวันนึงทุบปุ๊บน้ำไหลนะครับคือจะให้เหลือแค่นั่นน่ะประตู The End นะฮะเอาไปว่าช่างมันแล้วกันมาเดี๋ยวเราจุดแล้วผมอย่างนี้ประตู portal ที่แบบว่าเร็วที่สุดของเรานะครับในการสร้างเนี่ยจุดไปดิครับนี่โคตรเท่นะครับผมอ่ะปล่อยไว้สภาพนี้แล้วกันนะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็น cobblestone generator ของเวอร์ชันใหม่นะซึ่งแบบใช้พื้นที่น้อยมากๆเลยนะครับผมมาอย่างแรกเลยมันมี trapdoor อันใหม่อ๋อนี่ไงเป็นไม้อันใหม่นะฮะเอาละอย่างแรกก็วางแบบนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้อ่ะให้แบบเว้นเป็นที่ให้หินนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอ่ะเอาใบไม้เมื่อกี้มาครับผมเอาละฟึบไหนดูซิจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วางลาวาตรงนี้ผมใส่เข้าไปนะครับเอาล่ะเจ้านี้นี่ไงได้แล้ว cobblestone generator ของเราเฮ้ยมีเข็มทิศอันใหม่ด้วยเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ยพอดีไม่ได้ค่อยตามแบบอัปเดตใหม่นะครับผมอ่ะช่างมันก่อนเดี๋ยวลองขุดดูนะครับเจ้านี้ขุดไปผมฟึบเอาล่ะใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับดูดิชิวๆเลยนะครับผมเฮ้ยมันไม่เด้งเข้าลาวาด้วยเนี่ยโอ้โหโคตรชิวเลยอย่างนี้ก็ดีดิครับนี่ปั๊มไปครับผมใช้พื้นที่แค่แบบสามบล็อกเท่านั้นเองนะครับโหอันนี้คือแบบเล็กสุดๆนะฮะสุดจริงอะไรจริงครับผมไหนลองขุดด้านนั้นบ้างดิฟึบเดินมาฮะขุดป้ายนี่ไม่เป็นไรเลยนะครับผมเออว่ะคุณผู้ชมยิ่งเวอร์ชันใหม่นี่แบบมันทำอะไรได้สะดวกขึ้นมากเลยนะดูดิใช้พื้นที่แค่เนี้ยนะครับสร้าง cobblestone generator ได้ด้วยนะฮะโอ้โห ถ้าใครสนใจก็อ่าเอาไปสร้างได้นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็เราเนี่ยจะสามารถจมน้ำในอ่าน้ำหนึ่งพิกเซลได้หรือเปล่านะครับผมมาอย่างแรกก็ต้องวางน้ำก่อนนะครับเอาเป็นอ่าตรงนี้ละกันครับผมวางไปเลยครับปึ๊บเอาล่ะตรงปลายสุดเนี่ยมันก็จะเหลือแค่แบบหนึ่งพิกเซลใช่ไหมล่ะครับนี่เราก็จะสเกลตัวเองลงมาครับเฮ้ย creeper มองอะไรอ่ะไม่เอาดีกว่านะครับเขินสเกลนะครับผมเอาเท่าไหร่เดียเอาเป็น ศูนย์จุดห้า ก่อนละกันนะครับฟืบลงมาแบบนี้ผมอ่ะซอยโวนะครับไหนดูดิฟืบอ่ะตอนนี้ยังแบบไม่จมเลยฮะลองแบบหนึ่งแล้วกันไหนดูดิจมหรือเปล่าฟืบอ่าเฮ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ยังไม่เป็นไรครับนี่อยู่ตรงปลายนะครับผมโดนแค่เท้านะฮะอ่ะต่อไปเล็กกว่านี้ครับผมเพิ่มเลขศูนย์เข้าไปตรงนี้นะครับฟืบเอาล่ะจากวันนี้โอ้โหเฮ้ยอันนี้จมของจริงเลยฮะจมแบบจมจริงเลยอ่ะมิดเลยมาเรื่องเดี๋ยวเพิ่มขนาดก่อนแล้วถ้าเพิ่มตรงนี้เป็นห้าล่ะฟืบใหญ่ขึ้นมานะครับเฮ้ยอันนี้ก็แบบไม่ได้จมนะเอาจริงอ่ะเอาใหม่นะเนี่ยมันแค่ครึ่งตัวเองฮะแต่ว่าตอนนี้คือแบบฟองอากาศขึ้นแล้วผมเฮ้ยจมจริงเหรอไหนลองเพิ่มอีกนิดนึงดิอ่า ศูนย์จุดเจ็ด ตรงนี้แล้วกันฟืบโหแบบนี้ก็ยังจมอยู่ฮะเฮ้ยมันเป็นไปได้อะเนี่ยจมจริงฮะดูดิแค่นี้เองนะครับ what the fuck ไม่ได้จมนะเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บออกมาดีกว่านะครับผมอ่ะและอย่างต่อไปฮะหน้าปกอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเราสามารถอ่าพายเรือลงในแบบหม้อปรุงยาได้หรือเปล่านะครับที่แบบใส่น้ำอ่ะนะครับผมผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันครับถึงเวลาลองแล้วอ่าหม้อปรุงยานะครับผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันใส่น้ำเข้าไปครับแล้วก็ตรงนี้อ่าวางไว้บล็อกหนึ่งแล้วกันไหนดูซิอ่าเรือนะครับเรือมาอย่างแรกก็แบบเราน่าจะต้องนั่งเรือตรงนี้ก่อนเลยครับแล้วก็อ่าเซตตัวเองครับผมนี่ scale set นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น at e ครับผมก็คือแบบเปลี่ยน entity ให้เล็กลงนั่นเองหรือเปลี่ยนเลขเอาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแล้วกันฟืบอ่าเห็นปะตัวเราก็จะเล็กลงแล้วนะครับไหนดูซิเราจะพายเรือลงไปได้หรือเปล่านะฮะสาม สอง หนึ่งไปเลยครับฟืบลงน้ำครับผมแต่ว่าโอ้โหตกลงมาแบบนี้เลยนะฮะเฮ้ยโอ้โหพายเรือไม่ได้หรอพายได้แบบอยู่ในก้นหม้อแบบนี้ครับอะไรเนี่ยว่าจะพายเรือซะหน่อยนะครับไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมมาอย่างต่อไปฮะอ่าเดี๋ยวขึ้นมาก่อนเนาะเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยเราจะใช้เป็นเจ้าหมูนะครับเอาล่ะอย่างแรกก็วางหมูนะครับผมใส่ saddle ไปครับแล้วก็ย่อส่วนนะครับฟืบลงมาแบบนี้ผมไหนดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับไปเพื่อนลุยครับผมลงน้ำฮะเจ้านี้ตกตกมาเหมือนเดิมเลยฮะทิ้งเจ้าหมูไว้ในนี้แล้วกันมาซอยโวนะครับไหนดูดิเอ้ยเราเด้งออกมาเลยอะแล้วเจ้าหมูล่ะเจ้าหมูยังอยู่หรือเปล่านะฮะฮัลโหลนี่เจ้าหมูยังอยู่นะครับผมทำไงเพื่อนนายโดนขังแล้วนะเราขี่มันไม่ได้ด้วยเนี่ย what the fuck ไม่ขี่ไม่ได้อะคุณผู้ชมผมมีอะไรอยากลองมานึงออกมาก่อนนะครับอ่ะจะลองเซตให้แบบเป็นขนาดปกตินะครับไหนดูซิจะเป็นยังไงผม enter ไปครับปึ๊บนี่หมูมันก็จะแบบโตขึ้นข้างในนี้เลยนะฮะเฮ้ยหมูมันติดอยู่ข้างในเหรอคุณผู้ชมปล่อยมันไว้แล้วกันเนาะฮัลโหลออกมาได้หรือเปล่าอ๋อเด้งออกมาได้นะครับเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ